สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อย เป็นดวงรายวันของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ งานเงินความรักความสัมพันธ์พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่ ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคลิปนี้ สีมงคลสำหรับทุกท่านค่ะ วันอาทิตย์นี้นะคะ ต้องการเสริมดวงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใช้สีดำหรือสีเทาค่ะ เสริมดวงในเรื่องการงานใช้สีชมพู เสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภใช้สีเขียว สีที่ควรหลีกเลี่ยงสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ วันนี้ มาดูที่คนเกิดวันอาทิตย์ อืม เลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ หกสามหนึ่งเก้า หกสามหนึ่งเก้า ในส่วนของการงาน ดีมากค่ะนะ ดีมากในลักษณะที่ว่าราบรื่นนะคะ ราวกับหุ้นส่วนกับเพื่อนร่วมงานกับลูกน้องบริวารนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะโอเค ประคับประคองไปได้ด้วยดี มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ เรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวงานทำไม่ทันนู่นนี่นั่นอ่ะมีคนช่วยนะคะ ทุกอย่างโอเค หรือคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่จะช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ โดยรวมไม่ได้สร้างปัญหา การเงินดีคล่องตัวนะคะ อาจจะมีเงินฟลุกๆนะคะ วันนี้เงินฟลุกๆ เงินที่แบบว่าอาจจะเป็นพวกเงินโบนัส หรือเงินพิเศษต่างๆ เงินที่ได้มาแบบไม่ต้องเหนื่อยจนเกินไปเนาะ โดยรวมก็ดีค่ะ คล่องตัว ความรักอะดี คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจนะคะ มีโอกาสที่จะอาจจะตกลงใจเป็นแฟนกันสักทีกับใครบางคนที่เราคุย หรือบางทีนะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีเพื่อนฝูง หรือมีคนกลางพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำเราให้รู้จักใครบางคนแล้วเราก็รู้สึกดีมาก เริ่มมองเห็นอนาคตละ เริ่มมีความหวัง เริ่มรู้สึกว่าเออเราเราสดชื่น เรามีชีวิตชีวา เรารู้สึกว่า คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสพัฒนาเราถูกใจมากด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนก็ถือว่าดีนะ พูดคุยกันเข้าอกเข้าใจมีความหวังนะคะ สดชื่น อาจจะได้วางแผนความสัมพันธ์การวางแผนการแต่งงานมั่นหมายวางแผนมีลูกสร้างครอบครัวนะคะ เรียกได้ว่ามีความสุขชื่นมื่นมากวันนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคุณมาเลขเดียวค่ะ เลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ด <coughs> เรื่องของการงานวันนี้ทำงานอย่างสนุกสนานนะคะ เหนื่อยอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางหรือต้องออกข้างนอกนะคะ ต้องรุกต้องลุยมากกว่าปกติ แต่คุณรู้สึกว่าคุณคุณสนุกนะ ทำงานอย่างสนุกกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวา รู้สึกว่ามีความหวัง รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าอันนั้นก็อยากทำ อันนี้ก็อยากทำเต็มไปหมดเลย พลังเหลือเฟือนะคะการเงินก็เป็นวันที่วางแผนในเรื่องของการเงินนะ วางแผนการลงทุน วางแผนว่าเราจะทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น เพื่อให้การเงินเรามั่นคงดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่โดยรวมไม่มีปัญหานะ ความรักนะคะ คนโสดก็มีแต่เพื่อน มีแต่เพื่อนร่วมงาน มีแต่คน คนที่แบบว่าคุยโดยที่ยังไม่ได้มากกว่าเพื่อนนะคะ คุณยังไม่สนใจ คุณยังสนุกกับการทำงาน ยังมีเป้าหมายในเรื่องงานที่ชัดเจน ไม่เหงานะ ทำงานอยู่กับเพื่อนสบายๆไปนะคะ คนที่ไม่ค่อยมีคนคุยเท่าไหร่นะ คุณอาจจะต้องออกสังคมมากหน่อยนะ เอ่อ ไม่ว่ากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าไปติดต่อประสานงานอะไรก็เปิดตัวเยอะหน่อยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเนาะ ส่วนคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุย อาจจะต้องควบคุมความเป็น เอ่อ ธาตุไฟนะคะ สำหรับไพ่วันนี้ การเอาแต่ใจตัวเองใช้อารมณ์เป็นใหญ่ หรือบางทีใจร้อนนะคะ อาจจะทำให้มีผลกับความสัมพันธ์ได้ ในขณะเดียวกันจัดแบ่งเวลาดีๆนะคะ ทำงานแล้วก็ดูแลแฟนด้วยนะ เอาใจใส่เขาด้วยก็จะทำให้ทุกอย่างมันโอเคขึ้นเนาะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สี่สามหนึ่ง สี่สามหนึ่ง สำหรับคนเกิดวันอังคาร เรื่องของการงานค่อนข้างที่จะนิ่ง แต่ว่าก็เป็นการนิ่งแบบอยู่ตัวนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร นิ่งแบบอยู่ตัวแบบว่า เอ่อ เอาตัวรอดได้นะคะ มันเป็นวันของการประคองตัว อาจจะไม่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่เหมาะสำหรับ เอ่อ อะไรที่จะแบบว่า เออ ต้องใช้เงินใช้ทองในการลงทุนอะไรประมาณเนี้ย นิ่งๆเงียบๆประคองตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ การงาน การเงินดีสบายๆนะคะ มีใช้มีจ่ายนะ เดือดร้อนก็มีคนคอยช่วยเหลือผู้หญิงนะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือประคับประคองเรื่องการเงินของคุณ แต่โดยรวมแล้วส่วนใหญ่ก็หนักไปทางในเรื่องกินนะเนาะ ที่ต้องจ่ายไปหน่อย แต่ก็ไม่เดือดร้อนค่ะ สบาย ความรักก็ดี คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบ หรือเข้ามาพูดคุย แล้วคุณก็ถูกใจด้วย มีโอกาสสานสัมพันธ์ด้วย เรียกได้ว่าความโสดของคุณสะเทือนแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมรับให้ดีๆ ถูกใจด้วยนะคะ มีโอกาสพัฒนา คนที่มีแฟนก็ดีค่ะ วันนี้ได้ใช้เวลาร่วมกันพูดคุยกันนะคะ กระหนุงกระหนิงนะ มีชีวิตชีวา มีความสุขนะคะ ไม่ทะเลาะ <laughs> คือมันเป็นอะไรที่ดีอ่ะเนาะ เออ คนเกิดวันพุธ เลขนำโชคของคนเกิดวันพุธ สองหนึ่ง นะคะ สองหนึ่ง การงานดีมากนะคะ โอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ในเรื่องของการงานของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าคุณเห็นช่องทางที่แบบว่าอะไรก็ตามแต่จะทำอะไรก็ตามที่เขากำลังนิยมกันตอนนี้นะคะ เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของความทันสมัยนะ เรื่องการงานที่อาจจะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ งานเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย จะถือว่าแบบว่า เอ่อ เข้ากับคุณมากในวันนี้ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ คือมันเป็นวันที่ดีอะค่ะ คุณทำอะไรก็ดีนะ มีคนคอยสนับสนุน มันเหมือนกับว่าโชคเข้าข้างเราแล้ว ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ อุ้ยดีมากนะ คือ คือคุณไม่ต้องห่วงเรื่องงานคุณเลย ขอให้มองในแง่ดี แล้วก็กระตือรือร้นที่จะรับอะไรใหม่ๆเข้ามานะ ในส่วนของการเงินก็ยังพอไปได้นะคะ ประคับประคองได้ แต่ต้องมีวินัยในการใช้เงินให้มากกว่านี้ บางทีเราใช้เงินตามใจตัวเองนะคะ บางทีก็นะใจดีนะ จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะคะ ค่อนข้างเยอะเพราะเราใจดี <laughs> เอา เอาพอดีพอดีก็พอนะคะ ความรักนะคะ ก็ยังนิ่งๆอยู่เนาะ คนโสดอาจจะมีคนมาคุย มีการพิจารณาใครบางคน แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ไปไหนมาไหน เราก็ต้องดูจนมั่นใจก่อนนะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธ เรา เรายังไม่รู้สึกว่ามันใช่อะค่ะ ก็ดูจนกว่าจะมั่นใจ ยัง ยังไม่อยากออกท่าทีอะไรเยอะ คนมีแฟนนะคะ ก็เป็นช่วงที่ เอ่อ อาจจะความสัมพันธ์มันนิ่งๆไปนิดนึง ไม่ไปไหนมาไหน ก็ต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆ ประคับประคองนะคะ ต้องหาเวลาให้กันเยอะกว่านี้ คือบางทีความสัมพันธ์มันช้าไปอะค่ะ พอเริ่มต้นคบกันแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยไปไหนมาไหน อาจจะ เอ่อ ใครบางคนอาจจะกำลังลังเลใจก็ได้ หรือบางทีตัวคุณอาจจะกำลังสงสัยอยู่ว่าตกลงมัน มัน มันโอเคไหมนะคะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ อืม ดีมาก คนเกิดวันพฤหัสบดีเลขนำโชคของคุณนะคะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม เรื่องของการงานดีวันนี้นะ มันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ไอเดียคุณ โปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นกิจการใหม่ หรือไอเดียใหม่ จัดการได้ ขอให้ลงมือจริงจังนะคะ ถ้า คือบางทีสิ่งที่คุณทำมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ถนัดเลย คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะ ว่าคุณอ่ะ คุณมีความสามารถในการเรียนรู้นะคะ สิ่งใหม่ๆได้ดีมากนะคะ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือปรึกษาหา ปรึกษาแบบว่าผู้รู้นะคะ หาข้อมูลให้แน่นแล้วก็ลงมือได้เลย ต้องทำจริงจังนะคะ คือมันเป็น มันเป็นโอกาสที่ดีมากวันนี้ค่ะนะ ความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้กระทั่งการจะไปพูดคุยอะไรกับใครในเรื่องของการงาน ขอความช่วยเหลือติดต่อประสานงานอะไร คำพูดของคุณนะ พูดอะไรใครก็ฟัง ใครก็เชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เด่นในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เด่นในเรื่องของการพูดคุยเจรจาการสื่อสารนะคะ เยี่ยมสุดๆนะ โอกาสสำเร็จสูงมาก การเงินกำลังจะดีแล้วนะคะ ปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่คุณเจอมา มันกำลังจะเปลี่ยนแล้วนะ แต่ว่าคุณเองคุณต้องทำงานแบบจริงจังมากขึ้น แล้วก็ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ ปรับเปลี่ยนการวางแผนการเงินการใช้เงินนะคะ หรือแม้กระทั่งรูปแบบการหาเงินนะหลายสิ่งหลายอย่างมันกำลังจะดีและมันจะมีโอกาสใหม่ๆช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็ พยายามที่จะกระตือรือร้นหน่อยเนาะนะคะ ในส่วนของความรักก็ยังนิ่งๆ คนโสดก็ดูๆไปก่อน <laughs> อาจจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยบ้าง แต่ว่ามันก็ยังเป็นทางไกลนะคะ ยังไม่มีอะไรชัดเจน ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนัก ก็ ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนเนาะ ในส่วนของคนที่มีแฟนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางนะคะ เจอกันน้อยคุยกันน้อย อาจจะเพราะเรื่องของการงานหรือว่าอยู่ห่างกันนะคะ แต่ว่ายังคงยังคงเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกอยู่ โอกาสสานสัมพันธ์ โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ก็มี แต่ว่าอาจจะต้องเอ่อหันมาโฟกัสกันและกันให้มากขึ้นหน่อย คือบางทีเราโฟกัสในเรื่องของการทำงาน แฟนเราก็โฟกัสเรื่องงาน คือต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยสนใจกันนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยไปไหนมาไหน ก็ต้องพยายามหน่อยเนาะ คนเกิดวันศุกร์ เลขนำโชคของคุณค่ะ สองสองห้า สองสองห้า เรื่องของการงานวันนี้จะเหนื่อยๆไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่คุณต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม อันนั้นก็ต้องไปศึกษาเพิ่ม เรียนรู้เพิ่ม แต่ว่าบางที เอ่อ พอ พองานที่เราทำประจำมันจะเหนื่อยๆแบบว่าทำพอให้มัน <laughs> เสร็จเรียบร้อยไปแค่นั้นนะคะ อาจจะไม่ได้กระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกอย่างก็ถือว่าราบรื่นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี ตัวคุณเองมีศักยภาพในการที่จัดการทุกอย่างให้ไปด้วยดีด้วยนะคะ การเงินตึงๆหน่อยนะ อาจจะต้องหมุนเงิน อาจจะต้องหยิบจับตรงโน้นมาจ่ายตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมารายจ่ายเราเยอะ เราไม่ค่อยมีวินัยในการใช้เงิน มันก็เลยทำให้วันนี้ค่อนข้างที่จะต้อง ต้อง เอ่อ ใช้เขาเรียกว่า <coughs> ใช้ไหวพริบหน่อยนะคะ จะหมุนยังไงหมุนได้แหละนะคะ หมุนได้แต่ว่ามันเราก็รู้เหมือนกับว่าเออมันไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่เนาะ ตึงๆนะ พยายามประคับประคองไปค่ะ เอาให้รอด เอ่อ ความรักนะคะ ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ คนโสดก็ดูเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง มีความรู้สึกว่าเออ บางทีคนใหม่ก็เข้ามาคุย เราก็ไม่มั่นใจนะ บางท่านไม่มั่นใจคนใหม่คนเก่ามันก็ไม่ไปไหนมาไหน มัน มัน มันรู้สึกว่ามัน มันมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเศร้าใจ อาจจะเป็นความผิดหวังเก่าๆ บางทีมันวนเวียนมาอีกรอบนึง ทำให้หงอยๆเหงาเศร้า อยากฟังแต่เพลงเศร้าๆ ไม่ค่อยสดชื่น ก็ต้องลองพัฒนา เออ ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าทำยังไงเราถึงจะรู้สึกว่า เออ มันมีความสุขมากขึ้น มันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ ก็ได้แต่ให้กำลังใจกันเนาะ เอ่อ ส่วนคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุยนะคะ ก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ แฟนไม่มีเวลาให้ หรือบางทีก็วันนี้ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ก็จะเหงาเหงาเศร้าๆ คิดถึงนะคะ ก็ต้องอดทนกันต่อไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า หนึ่งศูนย์เก้าเก้า เรื่องของการงานถือว่างานเยอะเหนื่อย แล้วก็อาจจะต้องบริหารจัดการดีๆนะคะ คือบางทีคุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้เองคนเดียว อันนั้นฉันก็ทำ อันนี้ฉันก็ทำนะคะ เพราะเรามั่นใจว่าเราทำแล้วเราทำได้ดีนะ อาจจะต้องเอ่อแบ่งให้คนอื่นช่วยด้วยนะคะ ในบางงานนะคะ อย่าแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันอย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อย ไม่ใช่ว่าเราจะพยายามผลักดันให้มันสำเร็จโดยที่บางทีแรงเราหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่พร้อมที่จะสำเร็จในช่วงนี้ ก็ต้องทำกันต่อไปนะคะ จัดสรรแบ่งงานให้คนอื่นช่วยด้วย อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียวมันเหนื่อยเกินไป คือช่วงนี้มันยังไม่มีอะไรที่มันที่มันจะไปคืบหน้าชัดเจนเราไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆทำไป การเงินดีคล่องตัวแล้วก็สบายๆ <coughs> ไม่มีปัญหานะคะ อาจจะต้องควบคุมรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นบ้างแค่นั้นเอง ความรักนะคะ อาจจะก็ก็ดีนะ แต่มันก็จะอึมครึมหน่อยนึง คนโสดก็เหมือนกับมีคนคุย แต่ก็ไม่ผูกมัด คุยกันเล่นๆ คุยแบบ คุยแบบจีบๆ คุย คุยโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะคบอะค่ะ เนอะ มันจะเป็นแบบนี้ บางทีคนกับวันเสาร์บางท่านก็คุยหลายคนโดยที่ไม่จริงจังกับใครเลย เรารู้สึกว่าแบบนี้ดีแล้ว สบายแล้ว ก็ความโสดก็ดีคุยได้หลายคน <coughs> ไม่ ไม่ผูกมัดตัวเองนะคะ ส่วนคนมีแฟนนะ อาจจะต้องสนใจกันและกันให้มากกว่านี้นะคะ นึก เอ่อ มีความสุขร่วมกันให้มากกว่านี้ คือบางทีเราคิดว่าเออแบบนี้เรามีความสุข คือฉันสบายใจแบบนี้ฉันก็ทำแบบนี้ โดยบางทีเราก็ลืมไปว่าเออแฟนเราเขาต้องการอะไร เขาอยากให้เราทำยังไง เขาอยากเจอเราหรือเปล่า อะไรเงี้ยต้องพยายามหน่อยนะคะ ใช้เวลาร่วมกันมีความสุขร่วมกัน ไม่ใช่มีความสุขของใครของมันนะคะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ไปไหนมาไหนนะคะ อันนี้ฝากคนเกิดวันเสาร์เอาไว้ เรียบร้อยค่ะ ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ก็พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ